เจมีไนน์โฟร์ทนาทีนี้ฟินสุด คู่จิ้นที่ฮอตที่สุดในนาทีนี้คงหนีไม่พ้นคู่หูเจมีไนน์โฟร์ทละสู กระแสคู่จิ้นของด้อมคุณหนูเขามาแรงอย่างต่อเนื่อง หลังจากแจ้งเกิดกับบทบาทในซีรีส์แฟนผมเป็นประธานนักเรียน เออเอาสิหน้าตาทั้งคมทั้งละมุนแบบนี้ล่ะ กระชากใจแฟนๆเวอร์แต่จริงๆแล้วนอกจากการแสดงที่ทั้งคู่ทำได้ดี คู่นี้เขายังมีความสามารถทั้งร้องทั้งเต้น ซึ่งทั้งคู่ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงมาพร้อมๆกัน จากการประกวดเวที Thailand School Star 2019 รายการที่ค้นหาไอดอลหน้าใหม่เข้าสู่วงการ ก็เรียกว่าเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ละจ้า พูดมาสักขนาดนี้แล้ว เรามาทำความรู้จักกับเขากันจักหน่อยจ้า เริ่มจากประธานตินก่อนเลย เจมีไนน์นรวิทย์เกิดวันที่ 13 มิถุนายน 2547 ที่ชื่อเจมีไนน์เพราะมาจากราศีเกิดของฮีนี่ละจ้าจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนนานาชาติฮาโร และปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาตรี สถาบันนวัตกรรมบูรณาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลักสูตรศิลปศาสตร์ และวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชานวัตกรรมบูรณาการ หลักสูตรนานาชาติจ้า เจมีไนน์ได้ผ่านเข้ารอบเป็น 10 คนสุดท้ายจากการประกวด Thailand School Star 2019 ที่ว่านี้ละจ้ะ ก่อนจะเซ็นสัญญากับค่าย GMMTV หลังจากนั้นเจมีไนน์ก็ได้ร่วมเวิร์กช็อปร้องเพลงและปรากฏตัวในรายการต่างๆ จนกระทั่งในปี 2565 ก็มีผลงานการแสดงซีรีส์ My School President แฟนผมเป็นประธานนักเรียน ที่มาประกบคู่กับหนุ่มโฟร์ทนี่ละจ้า และก็ด้วยเคมีที่มันลงตัวเกิน จนเกิดเป็นกระแสคู่จิ้นมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ซึ่งนอกจากผลงานการแสดงที่มีออกมาให้เห็นกันอย่างต่อเนื่องแล้วเนี่ย เจมีไนน์ยังชื่นชอบในเรื่องของการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กจ้า ซึ่งเขาก็เคยอยู่วงท็อกซิกที่เป็นวงดนตรีของโรงเรียนนานาชาติฮาโร และเมื่อได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง เขาก็ได้มีผลงานเพลงเดี่ยวออกมาอยู่หลายเพลง จนได้เดบิวต์เป็นศิลปินภายใต้สังกัด Riser Music อย่างเต็มตัวเมื่อปีที่แล้วนี่เองจ้า และเพลงใกล้เกิน Too Close to Handle ที่เป็นซิงเกิลแรกกับค่ายนี้ก็ถูกใจชาวด้อมสุดๆ แหม่ทั้งหล่อทั้งเก่งครบเครื่องจริงๆ
ใกล้กันจะไม่คิดไกลไกลกันที่จะห้ามใจ
ไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะ ยังมีอีกหนึ่งบทบาท นั่นก็คือบทบาท CEO แบรนด์ DY ซึ่งเป็นแบรนด์ที่จำหน่ายสินค้าแฟชั่น ทั้งเสื้อผ้า หมวก กระเป๋า และอื่นๆ จนในปัจจุบันเจมีไนน์ได้ปล่อยไอเทมต่างๆ จากหลายคอลเลกชันออกมาให้แฟนๆ ได้ Mix and Match กันอย่างเต็มที่ เรียกว่าเป็น CEO หนุ่มที่มาแรงเวอร์ละสู มาต่อกันที่หนุ่มหน้าละอ่อนโฟร์ทณัฐวรรธน์หรือแฟนๆมักเรียกกันว่าน้องโฟร์ทโฟร์ทที่ทำให้แฟนคลับตกหลุมรักเข้าเต็มเป่า ตั้งแต่บทบาทของกันในซีรีส์แฟนผมเป็นประธานนักเรียน My School President ที่รับบทเป็นประธานชมรมดนตรี และนักร้องนำประจำวงชินศิลา ที่หนุ่มโฟร์ทได้โปรยเสน่ห์สุดน่ารักกับโชว์เท่ๆด้านดนตรี ทั้งร้องทั้งเต้นอย่างสุดพลัง สวมวิญญาณศิลปินแบบเต็มเหนียวทุกองศา จัดเต็มทุกเวทีแฟนๆโดนตกกันเป็นแถวเลยล่ะพ่อเอ้ย โฟร์ทโฟร์ทเกิดวันจันทร์ที่ 18 ตุลาคม 2547 จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเซนต์คาเบรียล ปัจจุบันค่ะกำลังศึกษาระดับปริญญาตรีคณะนิติศาสตร์ หลักสูตรนานาชาติจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โฟร์ทโฟร์ทเริ่มเข้าวงการหลังจากชนะการประกวด Thailand School Star 2019 คือกัน และได้เป็นนักแสดงในสังกัด GMMTV ค่ะ ซึ่งก็มีผลงานการแสดงผ่านหน้าผ่านตาให้ใครๆได้เห็นมาบ้าง แต่มาปังเวอร์ก็ตอนที่ได้รับบทประธานคู่กับเจมีไนน์นี่แหละค่ะ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้นอกจากทำให้ประเทศไทยแตกตื่นแล้ว ยังดังไกลไปอีกหลายประเทศ ส่งผลให้คู่จิ้นเจมีไนน์โฟร์ทตกแฟนๆเข้าด้อมได้อย่างล้นหลาม ต่อมาไม่นานค่ะโฟร์ทก็ยังได้รับโอกาสดีๆ จากการแสดงเพื่อต่อยอดความปัง โดยการรับเล่นซีรีส์หลายต่อหลายเรื่อง ซึ่งแต่ละเรื่องก็ถือว่าเป็นการท้าทายฝีมือการแสดงของหนุ่มโฟร์ทให้แฟนๆได้เห็นกันเลยล่ะค่ะ อย่างที่บอกว่าคู่นี้เขาได้หมดกับทุกบทบาทในวงการบันเทิง เรื่องร้องนี่ก็ไม่แพ้ใคร เพราะโฟร์ทโฟร์ทได้ก้าวมาเป็นศิลปินของค่าย Riser Music พร้อมด้วยการเปิดตัวเพลง Candidate และเพลงล่าสุดก็น่ารักจนทำให้แฟนๆร้องตามกันได้หมด ไม่ว่าจะอยู่ในหรือนอกด้อม กับเพลงที่ชื่อว่าง้อ Alright
ไม่งอนเธอจะงอนฉันจะไม่ยอม
นอกจากงานในวงการบันเทิงแล้ว โฟร์ทณัฐวรรธน์ก็ยังได้เปิดกิจการแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเอง โดยใช้ชื่อแบรนด์ว่า New Mone อีกด้วยล่ะค่ะ จะบอกว่าคู่นี้เนี่ยงานเดี่ยวก็ปัง งานคู่ก็โคตรจะปัง ทั้งเก่งหล่อน่ารักขนาดนี้ เชื่อว่าไม่ว่าจะมีผลงานอะไรออกมา ก็มีแฟนๆ รอให้กำลังใจเจมีไนน์โฟร์ทกันอย่างล้นหลามเลยล่ะค่ะว่าซั่น